พบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี ครับพี่น้อง มาครับ อี พี นี้ต่อเนื่องครับ จากคลิปก่อน ที่พามาเปลี่ยนซีลเพลาตั้ง เอ็ม เก้าห้า นะครับ รุ่น M เปลี่ยนคือกันเบิดนะครับผม จาก M ห้าพัน ขึ้นมา หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็ แปดห้า เก้าห้า ร้อยแปด นะครับผม ซีลเพลาตั้งนะครับ ผมก็ศึกษามาจากช่องแท็กเตอร์โอมเพิ่นนะครับ อาจารย์ใหญ่ ใน YouTube นะครับผม ก็เลยสิมาแชร์ประสบการณ์ต่อครับ ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วก็แชร์ประสบการณ์ไปนำพี่น้อง ซีลเพลาตั้งมันหัวครับ ขั้นแรกเราต้องถอดล้อออกก่อนนะครับล้อหน้า เอ็ม เก้าห้า ของเรา ครับทางนั้นสร้างเหลี่ยมก็เปลี่ยนซีลเพลาล้อหลังนะครับ เพิ่นก็เปลี่ยนประจำอยู่ดอกพี่น้องแต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดงานซ่อมรถ ของผมก็สิบริหารจัดการรถใหญ่นะครับ กับจ่าเอกเฮาให้เพิ่นขันน็อต ถอดดุมตัวนี้ออกก่อนครับถ้าบ่ถอดมันก็จะหนักนะครับบ่คือรุ่น L นะครับรุ่น L ยกออกมาเบิดเต่าเลยก็ได้ครับ ใส่ภาษาอีสานเลยพี่น้อง คนไทยฟังบ่รู้เรื่องก็บ่เป็นหยังครับ อ้าวถอดล้อแล้วก็ถอดน็อตดุมครับ พอถอดน็อตดุมดุมแล้วก็ขันน็อตสองตัวใหญ่ๆนี่ครับออก นี่ครับหนึ่งสองนะครับ ขันออกมันก็สิรุดลงมาเลยพี่น้องมันสิบ่ปิ่นล็อกอยู่ล่างคือรถรุ่น L นะครับเพิ่นว่า สิแม่นบ่ล่ะพี่น้องเอ้าสมกันเมืองครับบานนี้ เอาเนี่ยห้องออกเรื่องน้ำมันไหลออกสนั่นเลย ติ่งออกมามันบ่เบิดปานใดเลย
เนี่ยห้องนี้บ่ผ่านอยู่ โอ้
เนี่ยห้องกับกระดาษมันเหยียบอยู่นั่นดิ แต่ว่าขันออกก็ตอกออกมา ถ้ามีบล็อกไฟฟ้านี่ก็จะดีครับ ของผมก็มีดอกพี่น้องมันตายแล้ว ยิงไปแน่กับแบตออนครับหุ่นหวยสู่มือขันเอาดีกว่า ซีลหัวเขาก็ต้องเปลี่ยนครับ บำรุงรักษาเพิ่นแน่นะครับบ่นว่าเฮ็ดแต่งานเอาแต่เงิน เสียบ้างนะครับได้บ้าง อ่ะ ตอกออกบานนี่ เออ นี่ขอนอยู่นี่นี่ ที่ใต้นี่ สิได้เปลี่ยนลูกหมากหน้านำพี่น้อง อัดใส่หัวอัดจระบีนำครับ รุ่น M สิบ่ค่อยมีหัวอัดจระบีให้นะครับผมจ่อใส่เอานะครับผม เอายกเลยยกเลยบ่ต้องกอกยกเลย รอเลยหนักเลย มันสิเหี่ยลงใส่ดิน อ่าน้ำมันเต็งออกเลยก็เรียบร้อยครับ อ๋อมาหมดดูมครับผม โอ้
กูน่าอยู่
ทุกอย่างยังใช้งานได้เหมือนเดิม นี่ครับประมาณนี้ครับ ถ้าเอาสิเปลี่ยนซีลผ้านอนเฮาถอดตัวนี้นะครับลูกปืนแล้วก็ ตัวนี้ขึ้นมานะครับผม นี่ครับ มันจะมีเฟืองตัวหนึ่งครับอยู่ทางในได้เมืองน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวถอดน็อตสองตัวนี่ก่อนครับน่าจะเบอร์สามสิบบ่มึงมึง โมแมนโมแมนเบอร์สามกว่า เซาสี่เซาสี่ เอาบอกขันแข็งกันมาเบอร์เซาสี่ โอ้แข็งวันสละใหม่ครับ คำแน่เลือกแน่ได้พี่น้องมื้อนี้เฮ็ดยามแรงนะครับผม โอ้ ขันออกก็สิรุดลงไปเลยนะครับมันสิบ่มีปิดล็อกอยู่ทางล่างคือรุ่น L นะครับ รุ่น L เฮาก็สิเฮ็ดยากกว่ารุ่น M ในจักหน่อยนะครับผม ลูกหมากลูกหมากต่อขึ้นมาซะก่อน เดี๋ยวๆๆๆ ลูกหมากเข้าสิเปลี่ยนใหม่อยู่ขันตัวนี้ออกซะก่อนนี่
เออ อยู่ไส
นะครับพี่น้องขันน็อตออกนะครับเมื่อกี้เอาลูกหมากออกครับเพราะว่าสิเปลี่ยนลูกหมากไม้นำนะครับ รุ่น M นี่สิเฮ็ดง่ายทั้งหูลูกหมากนะครับถ้ารวมก็ซื้อใส่ไม้เลยครับนี่มันสิมีน็อตสี่ตัว มันคือรุ่น L ครับ รุ่น L ที่ฝังมากับ ฝาดุมขางเลยนะครับตรงไปพอกให้ลุงกึงอัดบูทให้ใหม่นะครับ ขั้นหน่อยผมกับสองเทื่อนะครับรถอัดเฟืองมันมักเป็นนะครับย่ำหลากเครื่องอัดเฟืองหนักๆเลยเลี้ยว แต่ว่าตัวนี้ก็บ่ได้รวมนะครับยังแน่นอยู่ครับนี่ สิรวมแน่ในตัวข้อมันนี่ครับ ตัวใหม่ผมก็ ใส่เป็นหัวอัดจระบีเข้าไปโอ้ลงมาแล้ว นี่ครับซีนเผาตั้งเฮาก็ เฮ็ดง่ายกว่ารุ่น L เนี่ยครับรุ่น L มันสิมีปิ่นล็อกอยู่ทางล่าง เผายังดีตัวนี้ นี่พี่น้องมันจะเป็นเผาตัวนี้ ขึ้นไปหาตัวถึงครับผม ขับลงมาหาหรอ ครับใส่ทาได้กันเลยครับบ่บ่บ่มีหมากนะครับ เอ้าถอดซีนออกเข้าเคาะซีนออก ขี้ดินเด้อเอาพูดเต็มเลยมา
คือของแบบนี้
สิได้เปลี่ยนปอกเผาหนานํนะครับผม ยืนอายุการใช้งานของรถเฮาครับมันรวมแล้วมันมีระยะตีงใด โอ้สาดลูกพี่ นี่จะน้ำมันบาทเนี่ยสินั่งแนวอะไรล่ะ
บ่ต้องล้าง
โอ้ อ่ะงัดซีนออกพี่น้อง นี่ครับเคาะขางเท่ากันนะครับแล้วก็งัดออกแล้วก็ไปล้างครับผมบาทนี้ ล้างโดยน้ำมันโซลาเบนซินกันเลยครับแต่ว่ากับเป่าออกเกลี้ยงๆนี่คือซีนใหม่ของเขานะครับเบิกศูนย์ ราคา บ่ได้เบิ่งพี่น้องมันซื้อหลายอย่าง บ่เกินสี่ห้าร้อยแล้วครับ พี่น้องหลังจากล้างเสร็จนะครับเขาก็ ต่วยจระบีจักหน่อยนะครับเพื่อความเข้าง่าย นะครับบ่มีหยังหลายครับซุปขึ้นใส่แล้วคือเก่านะครับ ประกอบล้อเข้าไปนะครับแล้วก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไปครับ เอ็ม แปดแปดเก้าแปดรุ่นใหม่ก็น่าสิคือกันนี่นะครับพี่น้อง ความรู้ผมก็บ่หลายครับแต่ว่าก็อยากมาแชร์ให้พี่น้องให้ เมืองนำนะครับผู้มีรถมีเรือ นะ มันต่อเขาพร้อมกันเบิดนะครับเดี๋ยวต่อเขากันพี่น้อง ก็หาใหม่หายังกดน้ำแน่ก็ได้นะครับ เรียบร้อยครับพี่น้องทีนี้ปอกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับติดอยู่ทางบน ก็อย่าลืมงัดตัวเก่าออกนะครับติดอยู่ข้างบนนะครับผม นี่ครับ โอ้ขี้ดินเต็มเลย ต่อไปเขาก็ทำการประกอบครับบานนี้ เอาขั้นตอนการประกอบครับพี่น้อง ไหนปะ
มึงจะเอานี่เขาบ่
ต้องใส่ซีนตัวบนขึ้นไปก่อนนะครับนี่ครับต้องเป็นปอกแล้วนี่ ต้องดันขึ้นไปก่อนนะครับค่อยใส่ตัวนี้ แล้วก็เฟืองตัวไหนต้องเขากบห้อยเก่านะครับ โอ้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 เอา มันบ่ถือก็อย่างมันบ่ถือเออ
หมุนเฟืองเนี่ย
หมุนจังไหนอย่างนี้มันสิไป เนี่ยฮะเห็นพอหูมัน มันบ่ตรงมันบ่ตรง ขึ้นหนัก เรียบร้อยพี่น้องสามสี่ห้าหูแย่เลย อันเขาครับบาทนี่ ถ้าเฮ็ดผู้เดียวมีเครื่องทุนแรงเขาก็ ซาแต่เก่าผมเฮ็ดขั้นหน่อยนะครับผมก็เอาแม่แดงดันทางล่างนะครับแม่แดงตั้งพื้นดินดันล่างขึ้นไปเลยครับถ้าเฮ็ดผู้เดียวมันหนักนะครับมันมีไผจับให้ แต่เฮ็ดหลายคนก็ยกซอยกันได้ครับ ต่อไปผมก็สิขันเอาตัวนี้บีบเข้าซอยน้ำนะครับ นี่ครับ ถ้ามันอยากรวมเขาก็ บีบลงได้นะครับแต่ว่าผมสิบีบบ่หลายครับเพราะว่ารถผม มันก็ยังมีจังหวะนิดนึงนะครับจะให้มันแน่นกว่านี้น้อยนึงครับสิเข้าประมาณเครื่องเกียวครับ เป็นกุญแจเบอร์สามสิบแล้วก็ยี่สิบเจ็ดนะครับ ส่วนคันนี้เป็นเบอร์ยี่สิบสองครับ แปดแปดเก้าแปดรุ่นใหม่ก็น่าเสียคือกันนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวเดียวกันนะครับคล้ายๆกัน ก็ทำความสะอาดดีๆแล้วก็ทากาวเอาตัวนี้เข้าประกอบล้อก็คือแล้วนะครับผมนี่ครับ แล้วก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไปครับ เดี๋ยวแต่พี่น้องไม่เก่าก็ได้ครับบางคนเขางบประหยัดก็ใส่น้ำมันให้เก่าของรถหน่อยนะครับกลัวคาดแห้ง มันสิบ่ค่อยดำเหมือนคาดน้ำมันรุ่นใหญ่นะครับ เอายาวต่อกันพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเปลี่ยนปลอกเพลากลางนำครับ อยากรวมในจักหน่อยเพื่อยืดระยะการใส่งาน ไปได้อีกหลายเดือนนะครับ เพราะว่ามันระยะมันห่างกับเขาประกอบเขาไม้ก็ซอยได้นะครับ เอาให้แน่นเลย ดูแลนออกเลย เรียบร้อยพี่น้องทำเอาเรียบร้อยพี่น้องทำความสะอาดทากาวเรียบร้อยนะครับกาวดำ จากสยามคูโบต้า ได้อยู่ว่าผู้เดียว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาได้ได้ได้ตรงแล้วตรงแล้ว เอาจับซอยเพิ่นครับ มาต่อกันพี่น้อง เปลี่ยนปลอกเดือยหมูใหม่ครับ ปอกเพลากลางไหมครับเป่าพิษ นี่ครับ มันตอกสลักบออกนะครับ เลยให้สร้างเพิ่นตัดให้ครับ ตัดเครื่องเลยพี่น้อง แต่ว่าอย่าไปตัดถือแกนเพลากลางนะครับ เดี๋ยวสิมีปัญหานำกลมา เขามาลุ้นกันครับว่าโตเขาไปหาเดือยหมูใบสีเฮามันสิ มันสิกิ้วบ่ครับ แล้วก็ปอกสิมีระยะห่างหลายบ่มันครับ นี่คือปอกใหม่ครับผม เบิกศูนย์ครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเพลากลางรถเฮา หล่อเฮาประกอบเรียบร้อยแล้วว่านนี้ มา ดึงลงมาเรียบร้อยครับตัวข้างในสิบ่ค่อยมีปัญหาหยังนะครับนี่ครับตัวข้างใน ตัวข้างในเฮาถอดตัวนี้ได้เฮาก็ดึงลงมาเลยครับถอดออกมาง่ายๆ ตัวนี้เฮาตัดเอาครับนี่ครับ ยังดีอยู่พี่น้อง ถือว่าใช้ได้อีกสองสามปีพอแล้วครับ มาครับมีระยะห่างอยู่ประมาณสองมิล เท่ากับสิเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ แกะกล่อง แบบสั่งมาพร้อมปิ้น ตัวใหม่ที่มีระยะบอเขาไปเบิ่งกันครับ ผมก็จะได้ทำความสะอาดเพลากลางนะครับเพลา ยิงมาหาเพลาหนานะครับเพลาจาก ตัว ท้ายรถ ตรงมาหา ล้อหนานะครับ ตัวนี้ น้อยๆยังพี่น้อง ถือว่าเป็นกากบาทที่รถฟอร์ดนะครับ ข้างบนก็ ให้เพิ่นแต่งแถวใบมีดให้ไหมครับ เดี๋ยวส่งแบบไปขายของอาจารย์ต้อม <laughs> เดี๋ยวรอส้มกันเบิ่งพี่น้องคลิปหน้าพอละ เอา นี่ของใหม่อะไรก็ดี เบิ่งพี่น้องมันมีระยะคือตัวเก่าบ่อ้อ ติดครับผมบ่ค่อยมีระยะเลยครับมีอยู่ประมาณมิลหนึ่งหรือเครื่องมิลนี่นะครับ นี่ครับพี่น้อง มิลหนึ่งถึงครึ่งมิล ถือว่าโอเคครับซ้ำนี่ เพราะว่าตัวเก่าอยากรวมแห้งนะครับนะครับคือตัวเก่า อยากจอยเลยพี่น้อง ทำไมเฟืองยังเต็มนะครับบู ต่างกันแน่อยู่ครับ มันก็สิยืนอายุการใช้งานของรถเท่าใดนะครับถ้าไผทุนหน่อยก็บ่เฮ็ดก็ได้นะครับแต่ว่าก็ใช้งานได้อยู่ แต่ว่าก็อยากเป็นแนวนี้นะครับถ้ายามตำกกใหม่กกไหลดูๆมันก็อาจสิเฮ็ดให้เกี่ยวตัวนี้รูดใส่กันได้นะครับ นะครับเปลี่ยนใหม่เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับรถน้อยรถใหญ่คือกันเบิดครับ จากรุ่น L ไปหารุ่น M นะครับถ้ารถเฮาหลายปีไป เฮาก็เช็คตรงนี้นำนะครับเจระบีก็อัดสู้เสานะครับผม อ้าวไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าพี่น้อง สวัสดีครับ